ดราก้อนบอล XV นะ วันนี้ก็จะ ไปเรียกเทพเจ้ามังกร ดู อันนี้ผมเล่นในเซิร์ฟออนไลน์ครับ ไม่ได้เล่นในโหมดซิงเกิล อันนี้ผมเล่นในโหมดออนไลน์ ดูคนดิ บึ้มบัมบึ้มบัม มา ก็มีดราก้อนบอล 1 2 3 4 5 6 7 7 ลูก ครบละ พูดแล้วว่ากว่าจะหามาได้ก็ มา เราก็มาถึง ท่านเรียกมังกรละ เวลาเรียกละ7 ลูกเรียกมังกร โง่ ที่จริงผมเรียกรอบนี้เป็นรอบที่2ละ รอบแรกไม่ได้อัดเลย
Come, say your wish.
เอาเงินดีมั้ยหรือว่าเอาไอเทมแล แมวไม่แล
I'll give you one wish.
เอาอะไร ดีวะ
Ask for anything.
นี่เหรออันนี้เอาไปแล้ว เอาเหมือนเดิม
What's the matter? I just have to grant the one wish, correct? Farewell.
ได้มาวะ กระจายหาใหม่ ครับเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ